เอาครับพี่น้อง ของเซียนล่อง ฟังทั้งนี้ เจ้าสดิครับ นกเขาคู่ใจกันจนจนเซียนล่องว่าได้ยินเสียงพะเนียดดังตับเลยครับ เอามือนี้เซียนล่องคือจิหมานครับแท้แต้มที่สองเป็นชิปต่อเนื่องเด้อครับนี่ เออ ไปไปเบิ่งไป ย่างอ้อมไปเลย ปุ่น ปุ่นมันคู่แล้วครับ เจ้าสดิกครับ เอามาน้ำจานน้อมนั่นแหละ คันแม่นได้แต้มนี้เป็นแต้มที่เท่าไหร่ของเพิ่นนี่ แต้มที่สองเอ้า เป็นนกเสียงน้อยกับบ่มีข้าวล่มครับเป็นนกโลงเดียว ตัวของพ่อใหญ่ขันอีกอยู่ เอาไปแปว เอาลงเลยก็ได้บ่ เซียนล่องแต้มที่สองยับเข้ามากันนะ โอ้มือนี่เซียนล่องจัดสองแต้มครับพ่อใหญ่น้อยแต้มหนึ่ง โอ้เพิ่นเอานกต่อมาตัวหนึ่งนกฝึกตัวหนึ่งนกฝึกจัดก่อน เออนกต่อมาจัดที่หลัง ของพ่อใหญ่น้อยนกฝึกบนตัวตัวเขาก็ได้แต้มเดียวครับ สุดยอด ว่ากันไหมครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ สวัสดีตอนแรกๆครับ ผมคำนะครับ นี่ครับ ครับมาครับอาจารย์ใหญ่ครับ ผมโอ้ถือ
สวัสดีครับ
ถือแดดไหมอาจารย์ เอาทั้งนี้เลยค่อย เออนี่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผมเอาชัดเจนดีมากเลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับอาจารย์ใช่เนี่ยครับโอ้แต่เว้นกับแดดครับซ่องกับซ่อง
ครับครับ
เดี๋ยวเอาลงมาเบิ้งน้ำกันครับ อาจารย์ ด้วยความเคารพครับ หันหน้าสู่บ่ได้เลยครับแดดเปี้ยเลย ใส่ไปแค่เจ้าถมทีครับ แค่เจ้าถมทีเฮ็ดเฮือนครับ นี่ครับ ตอนนี้อ้อมอ้อม อาจารย์ใหญ่เอาลงให้เจ้าครับขนปิวว่อนนะครับ มาเขาแต่เฮงฮะ เขาคือบ่ได้ยิน
ได้ยิน
ฮะ
ได้ยิน
ได้ยินดีเด้
ข้านุ่นนกกันนั่นอยู่
อ๋อครับผม เจ้าเพชร วันชัยครับผม
ได้
เกือบบ่ได้ครับไม่สุดท้ายแล้วครับ อู้ไล่ไหม โอ้ดีครับอาจารย์ใหญ่ยกโป้ไว้ครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยม มา
อ่านี่ครับอาจารย์ครับ ว้าไล่แม่ลุง
ได้งามดีนะ
ครับผม
คนม่วนดีความดิ
อืมเบิ่งดูหลายมันเป็น สินเคียนเอิกบ่ โอ้ยายสินเคียนเอิกตัวเด้อขลายงามปานนี้ เป็นนก ปูให้นะเด้อ ข้ามลึกดีเลยล่ะลุง
อืม
ว่าห่างเด้อ
มันอยู่ของ นกเถิกอยู่หรอก
โอ้ทีอยู่
อืมนกเถิก
อ่านกผูอยู่ครับพี่น้องครับ
ได้ยินเสียงมันคู่ด้วยกันนี่ไหม
เอาเอาเอาได้แต้มหนึ่งครับ
นกเถิกนกเถิก แต่ว่าเป็นตะเลียงนี่
ไล่เพิ่นไหม
ข้ามจอดดัง
นกเชียงใดครับนี่
เสียงกลาง กลางวง
อ่า เอาบ่ฟ้าวได้แต้มหนึ่ง เบิ่งดีๆเด้อปากหู จมูก นกปากนะก็ปากพลอยลูก
ปากควายอยู่ปากควายอยู่หรอก
ครับ
หัวก็น้อยๆน้อยๆเป็นตะเลียงอยู่
ครับ เอาโอเค ใส่ถุงตัวเฮาเมื่อบานตัวโอ้
ถุงเลย
<laughs> ตบท้าย
ถุงเป็นตะอำไว้ถุงนี่
<laughs> โอ้ยถุงเดียวให้ท่าน นายกไปแล้ว <laughs> เราบอกขึ้นมาอยู่
เป็นตะอำนกหายไว้ถุงก็ได้
พี่น้องครับ
เต็งแรงอยู่เลยฮะ
ผมกับอาจารย์แม่กติขออนุญาตลำลาพี่น้องไปด้วยความเคารพครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเป็นของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อ อาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้หนึ่งแต้ม